โซนของไดคาร์บอนเรียกได้ว่าอยู่ในวงอยู่ในพื้นที่ที่ดีกว่านะครับต้องดูว่าทางด้านของ So Cute มี option ไม่ว่าจะเป็น smoke รวมถึงแฟลชเนี่ยมากน้อยแค่ไหนครับ
ใช่ค่ะ เอาแล้วแบบนี้ในเรื่องของจำนวนผู้เล่นเนี่ยแน่นอนค่ะว่า Dai Carbon Esport เนี่ยเสียเปรียบอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะรวมถึงโซนการเล่นเนี่ยถ้าเกิด So Cute ตัดสินใจกระจายพื้นที่การเล่นล้อมวงเข้ามาเนี่ย Dai Carbon Esport น่าจะลำบากมากๆเลยล่ะค่ะ
โอ้แล้วเขาส่ง CU มีครับเข้าไปติดหินก่อนเลยครับแล้วนี่ฮะกำลังจะเล่นเข้าอยู่สู่วงเฟสที่ 9 ครับซูเปอร์แบดเนี่ยเกิดจริงๆครับและเรียบร้อยซ้ำอย่างรวดเร็วเหลือคนเดียวคนสุดท้ายครับ BSG จะรอดหรือเปล่าโมโลท็อปเข้าไปใน smoke มีการปา grenade สวนกลับมาและจะเป็น kill ของใครดีครับออกขวามาอีกนิดนึงออกขวามาเจอแต่ว่าโดนสวนคืนไปครับ
เฮ้ย
BSG ยังคงทำได้อยู่เก็บ kill เติมไปได้อีกหนึ่งด้วยครับและมีโมโลท็อปยังไงเรียบร้อยครับ เป็นโซคิว
โซคิวค่ะ